ข่าวดีพรุ่งนี้มีเงินเข้า บัตรคนจนเตรียมรับเงิน รับอีกคนละ หนึ่งพัน บาท สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้หรือไม่ ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะทำการแจกเงินให้อีกนะคะ ซึ่งก็จะได้รับอยู่ที่คนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ เงินส่วนนี้จะเป็นเงินอะไร และก็สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะคะว่ามาตรการเราชนะรอบใหม่นี้นะคะ ที่ทางคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ได้มีมติขยายระยะเวลามาตรการเพิ่มเติมนะคะ รวมถึงกรอบวงเงินเพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกที่สามนะคะ ที่ปัจจุบันนี้ก็ยังคงพบผู้ที่ติดเชื้อจำนวนมากอยู่นะคะ โดยมาตรการเราชนะรอบใหม่นี้นะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มเงินเยียวยาจำนวน สองพัน บาทนะคะ โดยจะแบ่งจ่ายให้เป็นรายสัปดาห์ สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งระยะเวลามาตรการนี้ก็จะใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็ได้รับเงินงวดแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ รับคนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งงวดแรกก็ได้รับกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็จะเหลือเงินงวดที่สองนะคะ ก็จะได้รับอีกคนละ หนึ่งพัน บาท ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะได้รับเงินเราชนะในงวดที่สอง จำนวน หนึ่งพัน บาทอีกนะคะ ก็จะได้รับทุกคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านนะคะ ก็ยังสงสัยกันอยู่นะคะว่าเงินส่วนนี้สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้หรือไม่นะคะคำตอบก็คือไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ให้นำไปรูดซื้อสินค้าได้เท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะเงินของโครงการเราชนะไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ทั้งนี้นะคะ สิทธิ์ในมาตรการเราชนะรอบใหม่นี้นะคะ ก็จะยังคงเป็นสิทธิคงเดิมเช่นเดียวกันกับรอบแรกนะคะ โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็สามารถใช้จ่ายเงินซื้อสินค้ากับร้านค้าที่เข้าร่วมมาตรการนะคะ ได้แก่ร้านธงฟ้าประชารัฐที่มีเครื่อง อี ดี ซี ร้านถุงเงินธงฟ้า ร้านค้าคนละครึ่ง และร้านค้าเราชนะนะคะ ซึ่งก็เป็นการใช้เงินเยียวยาผ่านบัตรคนจน โดยไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ รวมถึงสามารถใช้กับการบริการขนส่งส่วนบุคคลนะคะ เช่น แท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์ สามล้อถีบเป็นต้นนะคะ รวมถึงขนส่งสาธารณะ เช่น รถเมล์ รถขสมก รถร่วม รถไฟฟ้าเป็นต้นนะคะ ทั้งนี้นะคะ ผู้ที่ถือบัตรคนจนก็สามารถตรวจสอบยอดเงินเยียวยาได้ ทั้งจากโทรศัพท์สอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า หรือการตรวจสอบได้จากตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยนะคะ รวมถึงเช็คได้จากร้านค้าที่มีเครื่อง อี ดี ซี นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้ที่ถือบัตรคนจนก็สามารถสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้สิทธิ์ของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะคะ โดยติดต่อ call center ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ตามวันและเวลาราชการนะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเงินเข้าบัตรคนจนอีกคนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ